ทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของอะไร วงดนตรีไทย วงดนตรีไทย เคยฟังไหม เคยฟังไหม ฟังที่ไหน ถ้าใครเคยฟังที่ไหนมีวงดนตรีไทยให้ฟัง ไม่เคยไหนใครไม่เคยฟังยกมือ ไม่เคยฟังวงดนตรีไทยเลยอ่ะมือลงค่ะส่วนใหญ่ไม่ได้ฟัง ส่วนใหญ่ฟังอะไรกัน เพลงใช่ไหมดนตรีไทยเนี่ยหาฟังยากไหม เวลาเราจะไปชมการแสดงที่เขาบรรเลงวงดนตรีไทยเนี่ยหาชมยากนะคะ เขาจะแสดงในงานสำคัญสำคัญนะ หรือบางทีในพิธีต่างๆถึงจะมีบรรเลง ซึ่งมันก็มีค่าใช้จ่าย บางคนเนี่ยมีฐานะที่บ้านมีเงิน ก็เลยไปจ้างดนตรีไทยมาบรรเลงในงานอะไร เช่นงานแต่งงาน แต่ถ้าไม่มีเงินเยอะก็ใช้เป็นเปิดเปิดเครื่องเสียงเอาแล้วกัน อันนี้นะคะ วงดนตรีไทยที่จะเรียนวันนี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามวง นักเรียนจะเห็นว่าในภาพเนี้ยบทเนี้ยจะมีดนตรีไทยหลายชนิดเลย พอจะบอกได้ไหมถามความรู้เบื้องต้น ทดสอบความรู้เบื้องต้นเครื่องดนตรีที่เห็นในภาพสัญลักษณ์ที่ครูใช้มาลูกศรนี้ได้อะไร จะเคเป็นเครื่องดนตรีไทยประเภทอะไรคะ อ่าดีถูกต้อง อันนี้เห็นไม่ชัดอ่ะ อันนี้เห็นไม่ชัดแต่พอจะเดาได้ว่ามันคืออะไร มันคือซอ แต่มันเห็นไม่ชัด ซอมีหลายประเภท ซออะไรบ้างที่รู้จัก อะไรอีก เออ ซอสามสาย แต่มันเห็นไม่ชัดหรือใครจะตาดีเห็นไหมนี่ซออะไร โอ้ แสดงว่าสายตาดี ซออู้ ภาพไม่ภาพมันจะแบบไกลนิดหนึ่ง ทีนี้มาดูวงดนตรีที่หนึ่ง วงดนตรีที่หนึ่ง วงดนตรีไทยแบ่งออกเป็นกี่ประเภท วงอะไรคะ ไหนอ่านพร้อมกันเป็น
วงดนตรีที่เกิดจากการผสมกันระหว่างเครื่องตีเครื่องเป่า คือปี่กับเครื่องตีประเภทต่างๆ นอกจากนั้นมีเครื่องประกอบจังหวะและเครื่องประกอบจังหวะเป็นส่วนประกอบ เช่น ฉิ่ง ฉาบ กรับ เป็นต้น
อ่าเขาบอกว่าวงปี่พาทย์เป็นเครื่องดนตรีประเภทอะไรกับอะไร เป่ากับตี เป่าอะไรคะ เป่าอะไร เป่าปี่ตีมีหลายประเภท แล้วก็มีกำกับจังหวะด้วย ลักษณะเสียงของวงดนตรีประเภทนี้จะมีเสียงเป็นยังไง แหลม เสียงสูง เสียงแหลมด้วย ปี่เสียงแหลมหรือเสียงทุ้ม เคยฟังเสียงปี่ไหม แหลมหรือทุ้ม ใครเคยฟังแหลมหรือทุ้ม เสียงแหลม ครูจะให้ฟั งเสียงของวงดนตรีวงปี่พาทย์นี่วงปี่พาทย์อันนี้อะไร นี่
ระนาดเอก
อ่านาคเอกอันนี้
ระนาด
ระนาดทุ้ม อันนี้กลองอะไร เห็นชัดไหมใครเห็นชัด กลองตะโพนมาฟังเสียงสัก นิด อ่ะประมาณนี้ต่อไปวงที่สองวงอะไร
วงเครื่องสาย
เครื่องสายประกอบไปด้วยประเภทเครื่องอะไรคะ
สีและเครื่องดี สีและดี
เออสีและดีดเป็นหลัก เครื่องเป่ามีได้ไหม มีได้เป็นส่วนประกอบก็ได้แต่เอาปี่มาเป่าไม่ได้เป่าอะไรได้ เสียงที่ไพเราะกว่าปี่มันจะเสียงทุ้มเสียงจะเออใช้ขลุ่ยได้ประกอบแต่ปี่จะไม่มาจะไม่มีเสียงปี่ในวงเครื่องสายนะคะแต่ว่าขลุ่ยประกอบไปได้ เสียงจะเป็นยังไงไพเราะนุ่มนวลอ่ะมาฟังดูซิว่าเป็นยังไงดูวงก่อนดูวงมีดนตรีอะไรคะนี่อะไร
จะเข้
จะเข้อยู่ประเภทเครื่องอะไรดีหรือสี ดีดแล้วซอล่ะ
สี
อ่าเห็นไหมนี่มีเป่าขลุ่ยด้วยมีเป่า
ไม่มีกองยาวด้วย
ไม่มีกองยาวเขาเรียกว่าโทนเนี่ยโทนลามานา อ่ะมาฟังเสียงวงเครื่องสาย ใครเคยไปร่วมพิธีงานแต่งจะได้ยินเสียงดนตรีประมาณนี้เคยได้ยินไหม อ้าวเงียบแสดงว่าไม่เคยไปหรอกเขาจะเปิดเพลงแบบวงเครื่องสายอย่างเงี้ย ใช้ในงานแต่งส่วนใหญ่ต่อไป วงแรกวงอะไรนะ
ค่ะ
วงที่สองวง
เครื่อง
อ่าเก่งจำได้ต่อไปวงที่สามวง
โมโห
มโหรี มีดนตรีเป็นยังไงคะ
รวมกัน
ประเภทเลยมีสีตีเป่าลักษณะเสียงจะเป็นยังไงนุ่มเบา มีดนตรีทุกประเภทอ่ะมาดูวงมโหรี มีหมดเลยรวมกันหมดเลยฟังเสียงเพลง เสียงอะไรคะ เฮ้ย ปีหรือขลุ่ย เอาใหม่ฟังให้ดีปีหรือขลุ่ย ถ้าเทคนิคแป๊บหนึ่งทำไมมันเป็น ทำไมมันไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่เพลง ก่อนก่อน เนี่ย คือขลุ่ย เนี่ย คือขลุ่ย มันคือขลุ่ยนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวครูจะให้ เมื่อกี้เป็นรูปภาพตอนนี้จะให้มาดูของจริงเลย ว่า มีลักษณะแบบ ใดวงที่หนึ่งวงอะไร ปี่พาทย์เครื่องห้า นี่ อันนี้อะไร อะไรอะไร ปี ทบทวน อันนี้อะไรคะ ถูกต้องอันนี้อะไร ครูให้ฟังเสียงวงดนตรีอะไรอยู่คะ อ่าวงปี่พาทย์ แสดงว่าตั้งใจฟังอยู่เลื่อนไปวงที่สอง วงเครื่องสาย เคสองตัว อ่าอะไร เห็นชัดไหมซออะไร ถูกต้องซออะไร เออ เป่าอะไรเนี่ย เอาขลุ่ย อ่าดูใกล้ๆ ซอด้วงถูกต้อง ตะวันตะวัน ต่อไป วงอะไรใครจำได้ที่เหลือ มโหรี อ้าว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  อันนี้อะไรคะ ซอสามสาย แต่ละวงเนี่ยชอบวงไหนมากที่สุดถ้าเป็นปี่พาทย์เสียงจะเป็นยังไง แหลมอะไรสูงเออแต่ถ้าเป็นวงเครื่องสายเป็นยังไงเสียงจะนุ่มกว่าไหม นุ่มกว่าไพเราะนุ่มนวลวงมโหรีก็เหมือนกัน เดี๋ยวให้ไปนั่งทำ เป็นกลุ่มก็ได้แต่ว่าครูมี อ๋อมันยังมีที่เหลืออยู่นี่ที่กาวสองหน้า เดี๋ยวแจกให้ให้หาภาพวงดนตรีที่ชอบครูใช้ กระดาษรีไซเคิลเพื่ออะไรรู้ไหม เออประหยัดลดอะไร โลกร้อนอะไรก็เหมือนกันนะคะ บางคนน่ะสมุดเขามีไว้ให้เขียนหนังสือทำงานฉีกเล่นวาดเล่นอย่างเงี้ยมันช่วยลดไหมไม่ได้ช่วยลดโลกร้อนเลยมันต้องสกปรกทิ้งเรี่ยราดอีก ครูเสียดายกระดาษเครื่องฟลูออไรด์ครูก็มาทำใบงานลดโลกร้อนลดขยะด้วยลดขยะ ข้อที่หนึ่งเขียนชื่อวงลงไปประเภทปี่พาทย์เครื่องสายมโหรีข้อสามเครื่องดนตรีที่ใช้มีอะไรบ้างโอ้นี่นี่นี่เขียนชื่อดนตรีลงไปข้อสี่ลักษณะของเสียงวงดนตรี ถ้าเป็นเดี๋ยวครูจะให้ดูดูไปด้วยว่าถ้าเป็นวงปี่พาทย์เนี่ยเสียงเป็นยังไงแหลมสูงเครื่องสายเป็นยังไงมโหรีเป็นยังไงเหตุผลที่ชอบก็บอกมาเช่นอะไรไพเราะ อะไรก็ว่าไปอ่ะจำกลุ่มเดิมของตัวเองได้ไหม แยกย้ายกลุ่มของตัวเอง ไปนั่งเป็นกลุ่มไหม สามารถค้นหาความรู้ได้จากในสื่อนะคะที่ครูแปะไว้ตามห้องได้เลย ไปไปดูได้เลยว่ามันรูปอะไร หน้าห้องมีข้างห้องมี ไม่รู้สามารถที่จะปรึกษาถามเพื่อนได้นะคะว่า อันนี้รูปอะไรหรออันนี้วงอะไรหรอ ดูดูในรูป สามารถที่จะมาศึกษาภาพ อ่าจาก ไม่มีอะไรทุ้มจุ้มโตงอะไรตุ่มโตงหนุนหนุนลักษณะเสียงหนุนแหลมสูงหรือนุ่มเบาไปแก้ไขใบงานเสียงไพเราะ เสียง ไม่ใช่มันมีแค่อย่างเดียว อ้าวเฉลยใบงานใคร ได้ภาพเหมือนกับใน สื่อคือวงปี่พาทย์ เสียงแหลมสูงมีอะไรมีปีก ระนาดเอกระนาดทุ้มนี่ กองทัพตะโพนเขียนไปค่ะ เปลี่ยนนะเปลี่ยนนะต่อไป ใครได้ภาพนี้ไปคือวงอะไร เครื่องสายมีจระเข้หนึ่งตัว เสียงไพเราะต้องอ่อนหวาน ไปดูรูปของตัวเองในจอ ใครได้วงแบบนี้ดูเฉลย เครื่องสาย ไหน เอาไป อ่ะใครได้วงนี้ มโหรีนี่ เสียงนุ่มเบาค่ะนุ่มเบาคือมโหรี